สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังผู้ชมทุกๆท่าน คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปอวยพรวันเกิดนะคะ วันคล้ายวันเกิดของเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีนะคะ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี วันที่ ยี่สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์สากลโลก คุ้มครองท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีให้เจริญชมเจริญยศเจริญศักดิ์สุขภาพแข็งแรง ปราศจากด้วยความทุกข์ใดๆมาข่มเหงทั้งปวง ทั้งนี้จึงขออ้างพระไตรสรณคมและพระบารมี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นที่ตั้งนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมข่าวสารที่นำมาเสนอ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ